สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่ควรค่าแก่การสะสม เหรียญรุ่นนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ เป็นเหรียญที่เหล่านักสะสมทั้งหลาย ทั้งนักสะสมมือใหม่ นักสะสมมือเก่า และกระทั่งตัวผมเองที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังตามหาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอนต่างๆ แม้กระทั่งกระปุกออมสิน ผมแคะหาหมดเพื่อจะให้ได้เจอเหรียญรุ่นนี้พศนี้นะครับ เหรียญที่พูดถึงนี้นั่นก็คือ เหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคาหนึ่งบาท หลังวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ เริ่มใช้ครั้งแรกในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยปีแรกที่ผลิตน้อยที่สุดก็คือพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ผลิตเพียงแค่ สี่ล้านสองแสนเหรียญ ซึ่งมีการผลิตเหรียญหนึ่งบาทชนิดนี้ทั้งหมดตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีปัจจุบันนั่นก็คือ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีจำนวนผลิตมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะครับ ประมาณว่าสุ่มเหรียญหนึ่งบาทที่แลกมาทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญ ท่านจะเจอเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพียงแค่ สองถึงสาม เหรียญเท่านั้น ยิ่งนานปีมีคนเริ่มสะสมไปเรื่อยๆ โอกาสที่จะได้รับเงินทอนเป็นเหรียญหนึ่งบาทปี สองห้าสองเก้า แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ โอกาสที่จะเจอ ผมว่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เหรียญบาทพศ สองห้าสองเก้า ยังแบ่งออกเป็นสองบล็อกอีกต่างหาก แต่บล็อกที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ ให้สังเกตในคลิปนะครับ ผมจะทำเครื่องหมายไว้อยู่นะครับ ว่าช่อฟ้าสั้นเขาดูกันตรงไหนนะครับ นั่นแหละครับ ผมทำเครื่องหมายไว้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทช่อฟ้าสั้นเหรียญนี้นะครับ ผมยกให้เป็น เหรียญหมุนเวียนชนิดหนึ่งบาท ที่หายากอันดับที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เพราะมีอีกหนึ่งบล็อก ที่ยังหายากกว่าบล็อกนี้นะครับ ผมก็เลยยก ให้เหรียญช่อฟ้าสั้น หายากเป็นอันดับ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันนะครับ น้ำหนักของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง อยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร ชนิดโลหะสีขาวนิกเกิลผสมทองแดง วันที่ประกาศใช้ก็คือวันที่ แปด สิงหา พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ราคาซื้อขายกันในกลุ่มอยู่ณตอนนี้ก็ราคา สามร้อยถึงห้าร้อย ณ ปัจจุบันนะครับ และราคายังพุ่งแรงขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะครับ เอาละครับ ไว้โอกาสหน้าผมก็จะมาพูดถึงเหรียญที่หายาก เหรียญที่ระลึกอื่นๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ยังไงนะครับ ก็ช่วยฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ยังมีข่าวสารอีกมากมายในช่องช่องนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ